กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม A_bd channel นะครับผมนี้อยู่กับทดลองแดก EP ที่ 5 กันแล้วนะฮะ5 กันแล้วนะครับผม วันนี้เราไม่ได้ทำอาหารหรือของกินแปลกพิสดารอะไรนะฮะวันนี้คือเราซื้อของมาเว้ยใช่เราซื้อของมา ซึ่งของนี้มันติดกระแส ในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube นะฮะผมก็เลยแบบ ลองซื้อมา ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่
จะบ้า
นี่นะครับผม เห็นไหมฮะGhost People Spicy Chicken นะครับผม เห็นก็บอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนานะฮะ ซึ่งความเผ็ดของมันก็อยู่ที่1 ล้าน Scoville ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ Scoville Hot Unit for People เติม S ด้วย Peoples Peoples นะครับผม นะฮะ เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่เองนะครับผมยังไม่ได้แกะกล่องอะไรเลยไม่ได้แกะกล่อง ยังไม่ได้แกะซียังไม่ได้แกะอะไรเลยฮะนี่ เอ้า ช่วงนี้มืออ่อนหน่อยฮะ ก็อย่าคิดมากกันนะเนาะ แล้วเราก็แกะกล่องกันเลย อย่างนี้ และในกล่องก็จะเป็นถ้วยพลาสติกธรรมดาธรรมดาโง่ๆอันหนึ่งนะฮะ ผมลืมบอกไปว่าอันนี้ผลิตจากประเทศมาเลเซียนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะพี่น้อง ประเทศมาเลเซียเลยนะครับผม
มาเลเซีย
มาเรียมาเรีย
มันออกว่ามาเลเซีย
นี
ไม่ใช่
่
มาเลเซีย
ตากล้องเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษานะครับ ภาษาอังกฤษได้ภาษาญี่ปุ่น ได้
อีกคือเอาเลยเอาเลย
ภาษาไทย ไม่ได้เลย โอเคนะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมช่วยประมาณนี้ นะฮะ เขาบอกว่าให้เปิดฝาส่วน บางส่วนเพื่อนำ เปิดฝานะส่วนนี้นะครับผมนะฮะ โอเค คนเดินผ่านไปแล้ว แล้วก็เอาชิด มันไม่ขาดให้กูอ่ะ
โอเค เขาบอกให้
อะไรเนี่ย มันทำไมเป็นไงเนี่ยอ๋อเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ อันนึงเป็นมีดนะอีกอันนึงเป็นส้อมนะอันถ้าไหน ไอ เส้นมันไม่ขาดแล้วก็ใช้มีดสั้นๆนะเฉือนเฉือนเฉือนออกไปฮะบ้าแล้วไม่ใช่นะฮะ
ไม่
ก็จะเป็นอย่างนี้นะช้อน น่ารักอ่ะช้อนน่ารักมากเลย แล้วน้ำไม่ใช่น้ำจิ้มซอส ก็จะเป็นซอสแบบนี้นะเหมือนพวก
ซอส
ไอ้มาม่าเกาหลี ไอ้ที่อยู่ในเซเว่นนะห่อละ10
ไม่เรียกว่าเครื่องปรุงวะ
เออว่ะเครื่อง ชอบติดว่าซอสอ่ะ เนี่ย
ซอสดำเหรอ
ซอสดำ <laughs> เตะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่พลาดพิงไม่พลาดพิง
พี่เตโกรธนะพี่เตโกรธนะ เขาบอกให้เอาซอส กับซอสดำนะซอสดำ
何やってんの。
เปิดมันก็ดำจริงนะ แล้วก็ ช้อนสองสิ่งนี้เอาออกแล้วนะฮะแล้วเรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ เอ้ยข้างในเส้นก็จะเป็นสีดำเส้น ใหญ่ๆแบบนี้นะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคเห็นแล้วนะเนาะ โอเคนะพี่น้อง หน้าฝานี้ก็จะ ตรงนี้เขาก็จะให้เจาะรูเพื่อเอาน้ำออกนะฮะตอนที่ เราต้มเส้นประมาณ4 นาที ให้เส้นมัน นุ่มนะครับผมนะฮะเราไป ทำอะไรให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับผมมาเจอกัน
A few moments later.
โอเคนะครับตอนนี้ตากล้องก็ได้ ทำการยิงปืน เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับเราก็ต้มน้ำไปประมาณ4 นาทีเรียบร้อย นี่นะช้อน ไอตัวที่เป็นเอ้ยช้อนซ่อมโทษ
ซ่อม
ไอตัวที่เป็นด้ามมีดนี่ฮะ มันคือมีประโยชน์เอาไว้จิ้มนี่เอง จิ้มให้น้ำมันออกนะครับผมวันนี้ผมก็จิ้มไปรูหนึ่งแล้วนะฮะ จิ้ม
ซูกาเบรียต
แล้วก็จิ้ม
อืม
อร่อยยัง
ยัง
เอ้ยต้องเล่นอย่างนี้สิ ก็เทน้ำทิ้ง
ตอนนี้นะครับตากล้องก็ได้ทำการ กรวดน้ำอยู่นะ มาม่าชาติอื่นเขาสีออกเหลืองๆแต่ชาติมาเลเซีย
สี
ดำ
ตะกล้องนะตะกล้องนี่มองแล้วอยากกินนะน้ำลายไหลทีเดียว โอ้ฟอยเนี่ยท่านนะฟอยนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับผมนะอย่าคิดมากนะเอาไว้
อืม อืม
ย่างเนื้ออะไรก็ได้นะ
อืม
อย่าคิดมากนะครับผม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย น่ะ
จริงว่ากินมาม่านะไม่ต้องซื้อข้าวเลยอะ
เอาแล้วกูจะฉีกไงเนี่ยมันมีที่ฉีกกูเนี่ย ฉีก ไอ้ เครื่องปรุงหรือซอสที่เราเรียกกันนะฮะ กลิ่น ก็จะประมาณแบบว่า spicy chicken นะครับ จิ้ม แล้วเราก็คน ให้มันเข้ากันนะพี่น้อง โอเคนะฮะ เราก็คนที่เรียบร้อย ดูสิฮะ ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ มันหอม มันหอมมันกิน Spicy Chicken Go People ซึ่งเขาไม่ได้เป็นโฆษณาแต่อย่างใดนะฮะ หอมจริงๆนะฮะ แล้วแดงแบบแดงมากนะแล้ว เส้นบะหมี่เป็นเส้นสีดำ ว้าว กินเลยดีกว่านะพี่น้อง
เป็นไงครับ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติตอนนี้ รู้สึก
นะฮะคำแรกมานี่ก็ เผ็ด
มันซีดมันซีดนะ
เผ็ดซีดซาด คำที่สองนะท่านผู้ชมนะ
ดูทำหน้าจังหวะ อาการเริ่มยังไม่ออกนะตอนนี้
อ่า
อาการเริ่มมาครับอาการ ตอนนี้อาการเริ่มมาครับ อาการออกยังตอนนี้อาการ รู้สึกมันเสี้ยนยาหรือว่ามันยังไงครับอาการรู้สึกเหมือนมันยังไงครับ อาการตอนนี้ ขาดกี่เม็ด ต้องการกี่เม็ดครับ กี่หลุม
อืม ไอ้เจี๊ยบ แม่งแสบอ่ะแสบลิ้น แม่งอร่อยจริง
บอกแล้วว่าอย่าเยอะ เรื่องแบบนี้พอๆลงบ้าง
ตะกล้องปวดไหล นะ อร่อยมากนะพี่น้องแต่เผ็ดมาก โอเคนะ เผ็ดนะ เผ็ดจริง ตะกล้อง ลองชิมไหมฮะตะกล้อง
นะครับ ลองดูว่ามันจะ
ตะกล้องลองชิม
อร่อยหรือมันยังไงครับ เห็นเจ้าของคลิปบอกว่าเผ็ดลองดูหน่อยฮะ
ฉันจะพาเธอลอย
โอ้ ดูไปดูมานี่เหมือนเฉาก๊วยนะ
มันเผ็ดจริงเหรอ
แม่งเผ็ดยิ่งกว่าเกาหลี2อันรวมมันอีก
นี่ฮะ สภาพตากล้องนะฮะ สภาพตากล้องนะฮะ
รสชาติก็อร่อยครับผม ก็โอเคครับ
โอเคนะเสียงเด็ก
ในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเผ็ดกว่ามาม่าของเกาหลีสองห่อซะอีก นะผมว่าอันนี้ในความคิดผมนะ โอ้เผ็ดเว้ย
โอเคนะประเทศไทยต้องชนะ
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ยังเหมือนนี่หมาเลย โอเค ทีมงานก็ได้เอาน้ำเย็นชื่นใจมาให้
อ่ะ
ซึ่งถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นะ ห้ามแนะนำห้ามกินเด็ดขาดนะฮะแม่งเผ็ดที่เหี้ยเลย
แก้ว แก้ว
เกล
กินไหม
จริงดิ
มา
เผ็ดมากเลย
กับข้าวตอนเย็นห้ามซื้อเผ็ดมาเด็ดขาด
ผมจะบอกว่าคุ้มกับราคาที่ซื้อไหมคุ้ม กับความเผ็ด คุ้มมาก โอเค เรากินธรรมดา ก็พอแล้ว เผ็ดมาก เราต้องกินให้หมด ท่านผู้นำบอกเราว่าอะไรประเทศไทยจงชนะ
ประเทศไทยต้องชนะครับ
เราชนะเราต้องชนะความเผ็ดให้ได้นะ เฮ้ยแต่มันเผ็ดจริงว่ะ ลิ้นมันเช้าอ่ะ โอ้ย ท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อ กินอีก
กูก็เป็นกำลังใจให้นะเว้ย
เออ มา เออ น้องผมก็อยากกินนะฮะ เผ็ดจริง ไม่ได้โกหก ไม่ได้พูดเท็จแต่มันเผ็ดมาก กินไปเรื่อยๆฮะเผ็ดเผ็ดมาก ใครที่กินเผ็ดไม่ได้คือ อย่ากินนะอย่าซื้อมากินเด็ดขาด แล้วเอาแลกซอยมากินนะ มันบอกว่าเอ้ามาอยู่ไหนวะ มาอยู่นี่ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ บอกว่านมนี่ ดับเผ็ดได้ ดูสิฮะ หลอดนมยังแดงนะฮะ ลิ้นชาหมดแล้วพี่น้อง เรากินหมดแล้วโอ้โห ความทรมาน สำหรับมาม่าเผ็ด เกาหลี มาม่าเผ็ด Go People Spicy Chicken กับอันนี้นะครับผมนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ผมให้อันดับหนึ่งของมาม่าทุกยี่ห้อเลยครับผม ยอด นะฮะ หมดแล้วจริงๆ หมดแล้ว ไม่ได้ acting นะแม่ง แสบอีกแสบคอ นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กับ Subscribe คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยตรงนี้นะครับผมนะฮะ จะให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืม บอกที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Yeah.